ร้านปลายข้าวบ้านผาบ่องบรรยากาศดีอาหารอร่อย สารพัดเมนูบิงซูมะม่วง บิงซูชาเขียว บิงซูนมชมพู บิงซูช็อกโกแลต พร้อมอาหารอีกหลากหลาย เช่นไก่หน้าหม้อ สปาเกตตี้ไส้อั่ว ส้มตำไทยปลาร้า การันตีความอร่อยโดย กำนันตำบลผาบ่อง ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ด้วยนะจ๊ะ ร้านปลายข้าว โทร ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สอง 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 งานประเพณีตึ๊ดเหลิม นอกจากจะเป็นการให้ความสำคัญแก่ผู้เสียชีวิตไปแล้ว ยังเป็นการให้คติสำหรับโลกและสำหรับธรรม ว่าด้วยเรื่องของการตาย โดยใช้เชือกเป็นสิ่งเชื่อมโยงทั้งสองด้าน ระหว่างด้านหัวและด้านท้ายของศพ มีคนคอยชักลากอยู่สองด้าน คำว่าตึ๊ดเหลิมก็คือการชักลาก ซึ่งความหมายทางธรรมหมายถึงเมื่อถึงเวลาตายไปแล้ว มีเพียงสองหนทางเท่านั้นที่คนจะต้องไป นั่นคือทางที่เป็นกุศล กับทางที่เป็นอกุศล ต้องเลือกไปทางใดทางหนึ่ง เป็นเรื่องสอนให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่ว่า เราจะเลือกในการใช้ชีวิตอย่างไร และใช้ความดีหรือใช้ความชั่วในการนำทาง
ความสำคัญของประเพณี ในการตึ๊บเหลิมนั้นนอกจากให้ความสำคัญแก่ผู้ตายไปแล้ว ก็ยังให้เขาเรียกว่าคดีโลกคดีธรรมหรือให้คติสำหรับโลกสำหรับธรรมเมื่อได้เกี่ยวกับในเรื่องของการตายนั่นคือหลังจากที่มีการตายเกิดขึ้นการตึ๊ดเหลิมก็อาจจะมีการผูกเชื่อมโยงเชือกทั้งสองข้างนั่นก็คือด้านหัวของ ศพแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ด้านท้ายของศพ เมื่อถึงเวลามาปุ๊บก็จะมีคนอยู่สองข้างด้วยกันการคำว่าการตึกเหลิมก็คือการชักลากกัน ในตัวที่เป็นคดีธรรมนั่นก็คือมันเป็นการของการแย่งกันระหว่างเส้นทางทางเดินที่จะต้องไปสู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกุศลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอกุศล นั่นหมายความว่ายังไงหมายความว่าเมื่อถึงเวลามีการตายไปแล้วมีอยู่สองหนทางเท่านั้นที่คนจะต้องไป นั่นคือทางที่เป็นกุศลกับทางที่เป็นอกุศลแต่ในขณะเดียวกันคนที่จะเลือกต้องเลือกไปในทางใดทางหนึ่งก็เป็นเรื่องของการที่จะสอนให้กับผู้คนในขณะที่ยังใช้ชีวิตอยู่ว่าเราจะเลือกในการใช้ชีวิตโดยใช้กุศลนำหรือเราจะใช้อกุศลนำเพียงพอแล้วก็ในขณะเดียวกันนั้น เวลามีการตึ๊ดเหลิมนั้นก็จะมี ความสนุกสนานเป็นการในการบันเทิงเป็นการนันทนาการมีเครื่องประคมซึ่งเป็นเครื่องดนตรงดนตรีเพื่อเพื่อในการให้เกิดความเร้าใจ แล้วก็ให้มีการชักลากนั้นไปข้างใดข้างหนึ่ง ด้วยพลังอันไม่ว่าจะเป็นเกิดจากพลังกายพลังใจ แล้วก็มีความสนุกสนานกัน วิธีการและขั้นตอนของการที่จะตึ๊ดเหลิมนั้นประการแรกต้องมีเหลิมก่อนเจริญพรในองค์ ที่เรียกว่าเหลิมนั้นหนึ่งจะต้องมีปราสาท หรือเคหะปราสาทอันเป็นที่อยู่และในขณะเดียวกันก็จะมีตัวเหลิมคือตัวคือตัวในการที่จะนำพา ซึ่งเป็นพาหนะในการที่จะต้องนำไปและในขณะเดียวกันนั้นก็หลังจากนั้นก็ต้องหาเชือกเพื่อในการผูกร้อยทั้งสองข้างเพราะฉะนั้นปราสาทเคหะปราสาท ก็ต้องมีการของการในการจัดทำก็ ในการในการทำเคหะปราสาทนั้นก็อาศัยวันเวลาก็ใช้เวลาประมาณสักสามวันห้าวันหรือถ้าถือว่าเป็นงานที่ เป็นข้าบดี ในขณะเดียวกันเป็นผู้ที่ทำคุณูปการอย่างสูงก็จะมีการในการจัดประดับประดาก็จะใช้เวลานานหน่อยเชิญพรในการตึ๊ดเหลิมนั้นสำหรับคนโดยทั่วไปนั้นก็จะมีการชักลากกันประมาณสักหนึ่งวัน ชักลากกันไปชักลากกันมาตึ๊ดกันไปตึ๊ดกันมาสำหรับ พระภิกษุสงฆ์นั้นเนี่ยก็จะต้องถูกกำหนดเอาว่าจะเป็นหนึ่งวันจะเป็นสามวันจะเป็นห้าวันก็แล้วก็แล้วแต่เจริญพร
วิธีการและขั้นตอนของการตึ๊ดเหลิมนั้น อันดับแรกต้องมีเหลิมก่อน ในองค์ประกอบของเหลิมนั้น ต้องมีปราสาท หรือเคหะปราสาท หรือที่อยู่ ต้องมีตัวเหลิม คือตัวที่จะนำพา หรือพาหนะที่จะนำไป ต้องมีเชือก เพื่อใช้ในการชักลากผูกร้อย ทั้งสองด้าน การทำเคหะปราสาทนั้น ต้องใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า วัน หรือหากเป็นงานของผู้ที่มีฐานะ หรือผู้ที่ทำคุณูปการอย่างสูงสุด ก็จะมีการประดับประดาเคหะปราสาทให้สวยงามและยิ่งใหญ่ ซึ่งต้องใช้เวลานานพอสมควร